สวัสดีครับ คันนี้ก็เป็น Yamaha Fino ครับ คันนี้ก็จอดนานประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับผม มาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับว่า จะทำยังไงถึง จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องดูน้ำมันนะครับผมว่ามีหรือเปล่านะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ไฟแรงหรือเปล่านะครับ ต้องเช็คดูด้วยนะครับผม ครับมาสตาร์ทกันดูนะครับผม ครับถ้ารถจอดนานๆก็ต้องดึงโช้คนะครับผมนี่ดึงโช้คไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ ครับถ้ากดแล้วไม่ติดก็มาดูที่ น้ำมันนะครับว่ามันลงหรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้เจ้าสายแบ็คคัมนะครับผมที่มันต่อออกมาจากไอ้ เจ้า ตัวก๊อกนะครับ ให้เราถอดสายออกมานะครับ แล้วก็ดูดนะครับผมดูดเพื่อจะให้น้ำมันมันลงเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไปสตาร์ทกว่าน้ำมันจะลงคาบูก็ ใช้เวลาจน แบตจะหมดนะครับ ถ้าเราสตาร์ทไปเรื่อยนะครับ ถอดสายตัวนี้ออกมานะครับผม ให้เราใช้ ปากดูดนะครับ ดูดเพื่อจะให้น้ำมันมันลงเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมดึงสายออกมาก่อน นี่นะครับ ใช้ปากดูดนะครับผม เพราะว่าเราใช้แรงเครื่องสตาร์ทน่าจะไม่ลงนะครับผม ดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าน้ำมันจะเต็มคาบูนะครับ ครับดูดเสร็จแล้วแล้วก็เสียบเข้าไป ที่เดิมนะครับ แล้วก็มา สตาร์ทแล้วก็ดึงโช้คนะครับ ดึงโช้คสตาร์ท สตาร์ทไปเรื่อยนะครับผม นี่นะครับ ดึงโช้คไว้นะครับ ไม่ต้องบิดคันเร่ง อ้าวเร่งได้นะครับคราวนี้ มันจะมีอาการวูบๆหน่อยนะครับผมเราต้อง ดึงโช้คค้างไปก่อนนะครับ ครับ พอได้ที่แล้วเราก็ดึงโช้คกลับนะครับผม ต้องต้องไปวอร์มเครื่องประมาณ สี่ห้านาทีนะครับ อ่า ถึงจะเบาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เครื่องยังเบาไม่ได้ เพราะว่ามัน น้ำมันยังลงไม่เต็มที่นะครับ ครับเดี๋ยวเราเอาไป test มาแล้วก็ มา test อีกสักรอบนะครับขี่ ครับถ้าเครื่องมันร้อนมันก็จะ เบาได้เองอัตโนมัตินะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ